เนี่ยตัวอย่างแรก หากเรามี f(x) นะคะเท่ากับ 1 ส่วนด้วย1บวก x ยกกำลังสองมันอาจจะไม่เหมือนซะทีเดียวนะคะเดี๋ยวอาจารย์ดึงตัวนั้นมาอีกทีก่อน เรามีอนุกรมทวินาม1บวก x ยกกำลัง k จะออกมาเป็นซิกมา c k n x ยกกำลัง n เพราะฉะนั้นตัวที่มีบทบาทสำคัญเลยนะคะจะคือตัว k ดังนั้นจากโจทย์เขาให้มาว่า fx คือ1ส่วน1บวก x ยกกำลังสองหากเราต้องการประยุกต์ใช้นะคะตัวที่เป็นอนุกรมทวินามและให้สามารถที่จะหาตัวสัมประสิทธิ์นะคะให้อยู่ในรูปของ CKN ได้ต้องหาค่า k ออกมาก่อนเราก็ต้องจัดรูปนี้นะคะให้อยู่ในรูปที่สอดคล้องกันนั่นก็คืออยู่ข้างล่างยกกำลังสองเนาะพอเขียนให้ไปอยู่ที่ข้างบนหรืออยู่ที่ตัวเศษมันจะคือ1บวก x ยกกำลังลบ2เพราะฉะนั้นจากตัวนี้แทนที่จะต้องหาอนุกรมกำลังที่มันยุ่งๆนะคะอนุกรมกำลังในที่นี้ก็คือแมคคอรินเนาะถ้าจะหายุ่งๆก็ต้องจับ diff ซึ่งต้อง diff แบบ diff ผลหารนะคะหรือว่า diff ไส้ในซ้อนไปเรื่อยๆเราก็มาใช้วิธีประยุกต์อนุกรมทวินามให้มันหาได้ง่ายขึ้นโดย1ส่วน1บวก x ยกกำลังสองก็จะเป็น1บวก x ทั้งหมดยกกำลังลบ2แทนนะคะซึ่งจากตัวนี้ k คือลบ2ทำให้เราได้ว่า f(x) ของเราสามารถเขียนอยู่ในรูปของซิกมา c ลบ 2n x ยกกำลัง n เพราะฉะนั้นตัวที่ต้องหาเลยกลายเป็นเหลือแค่หาสัมประสิทธิ์ c ลบ 2n ออกมาให้ได้นะคะซึ่งไอ้เจ้าสัมประสิทธิ์ c ลบ 2n ตัวเนี้ยนะก็จะหาได้จากนิยามนะคะของไอ้เจ้าตัว CNR เดี๋ยวอาจารย์เอานิยามของ CNR ที่พวกเราคุ้นเคยอีกทีก่อนเนาะเมื่อกี้เนาะเราบอกว่า CNR เนี่ยมันคือ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact r fact เพราะฉะนั้น c ลบ 2n <coughs> c ลบ 2n นะคะก็จะออกมาเป็นลบ2 fact ส่วนด้วยเอาบนลบล่างเนาะลบ2ลบ n fact n fac เวลาที่เราเจอตัวอะไรที่มันเป็นตัวใหม่ๆ แล้วเราไม่คุ้นเคยนะคะ เราก็ลองมาเขียนเทียบกับตัวเดิมที่เราเคยรู้จักก่อน CNR เนี่ยมันคือเอาตัวบน fac ส่วนด้วยบนลบล่าง fac ล่าง fac <laughs> เพราะฉะนั้นก็จะเป็นลบ2 fac ส่วนด้วยลบ2บนลบล่างเนาะลบ n fac แล้วก็ตามด้วยตัวล่างก็คือ n fac พอเอามาเขียนแบบนี้ปั๊บเนี่ยมันจะทำให้ง่ายขึ้นเราก็ลองค่อยๆถอยลบ2 fac เวลาเป็นลบ2 factorial มันจะถอยโดยการถอยหลังลบไปทีละ1เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นลบ2ลบ3ลบ4ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถึงเอาเทอมที่ n นะลบ2ลบ n แล้วก็บวก1เพื่อไปถึงตัวหนึ่งคือลบ2ลบ n factorial มันจะได้มาตัดกับลบ2ลบ n fac ตรงนี้นะคะ ในเอกสารเขาอาจจะมีหายไปนิดนึงนะ ตรงนี้เราถอยลบ2ลบ n ลบ2 fac เนี่ยเพื่อมาตัดกับลบ2ลบ n fac นะคะถอยทีละลบ1ไปเรื่อยๆพอก่อนตัวก่อนหน้าลบ2ลบ n จะคือลบ2ลบ n แล้วก็บวก1นั่นเอง กับตัวนี้ n fac เห็นไหมคะมันก็จะทำให้เหลือแค่ลบ2ลบ3ไปจนถึงลบ2ลบ n บวก1นะคะ ไปเชื่อมกับในเอกสารเราแล้ว แล้วก็เหลือข้างล่างเป็น n fac เสร็จแล้วคราวนี้ก็ทำยังไงต่อนะคะจากตรงนี้จะเห็นได้ว่าถ้าเราดูจำนวนเทอมลบ2ลบ3ลบ4ไปจนถึงลบ2ลบ n บวก1มันมีทั้งหมดกี่เทอมตรงเนี้ย มันมีทั้งหมดกี่เทอมคะ เวลามันลบมันลบไปทีละหนึ่งเนาะแต่ว่าตัวสุดท้ายตรงนี้นะคะมันไปที่ลบ n แล้วก็บวก1เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะมีทั้งหมด n ตัวคูณกันอยู่ ซึ่งไอ้เจ้า n ตัวที่คูณกันอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะจับเอาลบหนึ่งนะคะดึงออกมาได้ด้วยนะซึ่งไอ้เจ้าลบหนึ่งพอเวลาเราดึงออกมานะคะ มันก็จะกลายเป็นลบหนึ่ง ยกกำลัง n เนี่ยลบหนึ่งก็คือดึงมาจาก เครื่องหมายลบทุกเทอม ตรงนี้ถ้ากลัวไม่ชัดนะคะก็เขียนเพิ่มเติมได้เนาะ ตรงนี้นะคะเราดึงลบ1ออกมา มันคือลบ1คูณ2ลบ1คูณ3นะคะลบ1คูณ4ไปเรื่อยๆเนาะเสร็จแล้วมันก็จะมีตัวที่เป็นลบ1นะคะตัวนี้ถ้าเราดึงออกมามันจะคือ2บวก n แล้วก็ลบ1ถ้าตรงนี้เรามองมันก็คือ2บวก0 2บวก1 2บวก2ไปเรื่อยๆจนถึง2บวก n ลบ1เพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งหมด n เทอมเนี่ยการดึงลบ1ออกมาจะทำให้เห็นชัดว่าตรงนี้มันมีอยู่ทั้งหมดตัวลบที่คูณกันนะคะที่ถอยไปเรื่อยๆเนี่ยทั้งหมด n ตัวด้วยกันพอเราดึงออกมามันเลยได้ลบ1ยกกำลัง n ตัวนี้ออกมา โอเคเนาะ ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ จัดการกับมันอีกนิดนึง มันคือลบ1ของ2บวก n ลบ1 2ลบ1ได้1เพราะฉะนั้นตรงนี้จริงๆแล้วมันคือ n บวก1มันก็จะชัดขึ้นอีกนะคะตรงนี้พอมันมาบรรทัดนี้เลยพวกเรามักจะงงนะคะแต่พอเราเอามาเขียนตรงนี้แจงไปเรื่อยๆเราจะเห็นชัดขึ้น นะตรงนี้พวกเราโน้ตแล้วเขียนตรงนี้ชัดๆนะคะ เราจะเข้าใจว่าเฮ้ยทำไมมันถึงมี n เทอมวะแล้วทำไมมันถึงไปจนถึงตัวที่เป็นสุดท้ายแล้วพอดึงลบ1ออกไปมันเหลือ n บวก1นะคะเพราะว่าเรามาแตกตรงนี้กระจายให้ชัดเจนนิดหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่ได้ถัดไปก็คือเมื่อเรามาดู ตัวนี้ กับตัวนี้2คูณ3คูณไปจนถึง n ก็คือ n แฟก ตัดกันได้อีก เพราะฉะนั้นสุดท้ายมันเหลือแค่ลบ1ยกกำลัง n คูณกับ n บวก1นั่นเองก็คือเหลือลบ1กำลัง n นะคะแล้วก็เหลือ n บวก1ตัวนี้นะคะก็เลยได้ตัวนี้ออกมาเป็นสัมประสิทธิ์ c ลบ 2n ที่อยู่ข้างหน้า x ยกกำลัง n ก็เรียบร้อยนะคะได้ตัวที่เป็นอนุกรมกำลังนะในเอกสารพวกเราอาจจะเห็นแค่3บรรทัดจบแต่จริงๆแล้วมันมี detail มีไส้ในตรงนี้อยากให้พวกเราไปใส่ detail เพิ่มเข้าไปแล้วก็เขียนทีละบรรทัดเนาะเพราะเดี๋ยวตอนที่เวลาเราต้องทำหรือต้องทดอะไรเงี้ยค่ะเราจะได้เข้าใจว่าอ๋อค่อยๆดึงนะ <laughs> แล้วก็ค่อยๆตัดนะคะมันก็จะได้ออกมาเป็นรูปสุดท้ายนะเนี่ยลบ1ยกกำลัง n เนาะแล้วก็ เหลือ n บวก1เหลือแค่2เทอมนี้เองที่เป็นสัมประสิทธิ์ที่เหลือมันจะถูกตัดกันทิ้งไปนะคะ